ยาชัยยาไอยาชาชิชัยยาชาชิชัย
มาเช ยอยากชมวังปรางปราสาทเมืองโคราชก็มาเลยวีระสตรีที่ดีเด่นไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า
อาชัยยาชาชิชา
เมืองปักผ้าไหมลายทางไหมลายไหมเหลืองมากราบเมสีเมืองของเพลงโคราชวันไม่เราไม่เหนื่อยไม่ลาคนจังหวัดราชสีมา
ชะชะ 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 ชะชะ
โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับความสะอาดและสุขอนามัย เพราะเราเชื่อว่า
สุขาดี ทำให้ทุกคนมีความสุข
ห้องน้ำการปวดฉี่อ่ะไป
เห็นว่าห้องน้ำนี่มันหล่นมากเลยนะ
อ๋อ
เออลองไปดูสิ
จริงปะ โกหกเนี่ย
ไม่ได้โกหกก่อน
โกหกโกหก โอ้ น่ากลัวจริงอะ เหรอทำไมน้ำมันไม่ไหลอ่ะเฮ้ยทำไมไฟเป็นอย่างเงี้ย
ผีหลอกแล้ว
ห้องน้ำใหม่กัน
อยากเห็นเหมือนกันแหละ เห็นว่าเขาทำใหม่ด้วยนะ
ใช่
ว้าวห้องน้ำของเราอันใหม่สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่สวยมาก
สวยจริง โห
โอ้
มีป้ายด้วยอะอะไรเนี่ยสะอาดมากเลย
มีไม้ด้วย โอ้ยมีครีมล้างมือด้วยอ่ะ
โอเทคโอเค้
โอ
เธอดูสิห้องน้ำของพวกเราสะอาดมากขนาดไหน
ใช่เมื่อก่อนเคยสกปรกตอนนี้น่าใช้มาก
จริงๆสะอาดมาก
เออฉันยังจำได้เลยอ่ะตอนที่ฉันแกล้งเป็นผีไปหลอกพวกเธอ
ใช่แล้วฉันยังจำได้อยู่เลยว่าฉันกรี๊ดได้เสียงดังมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วห้องน้ำของเราสะอาดขนาดนี้เลยเหรอ ใช่เพราะโรงเรียนเราอ่ะใช้ห้าสอแล้วห้าสอคืออะไรอ่ะ
เราแบ่งหน้าที่กันดูแลความสะอาดห้องน้ำในทุกวัน
ใช้ง่ายหยิบสะดวกห้องน้ำดีมีสุข อากาศดีห้องน้ำไม่เหม็นสบายสุดๆ
สะอาดปลอดภัยไร้เชื้อโรค
ห้องน้ำโคราชสวยงามสมกับเมืองย่าโม สุขาดีมีสุข โรงเรียนโคราชพิทยาคม